มามาพี่น้องมื้อนี้ครับ กินข้าวสวยนำกันแซ่บๆพี่น้องมื้อนี้เฮาบ่ได้เฮ็ด ครัวระเบิดเฮาบ่ได้เฮ็ดแนวกินครับ แต่ว่าเฮาก็มีอาหารสำรองมาไว้ครับผม มาเบิ่งว่ามันคืออิหยัง ครับ เดี๋ยวกินไปนำกันพี่น้องแซ่บๆโอ้ ตำแตงพี่น้องตำแตง ตำบักหุ่ง อาหารบ้านๆเฮาเด้อ มื้อนี้ เอามีผัก มีซีใบก็ว่ากันไป อันนี้เป็น ปลานิลพี่น้องปลานิลเผาครับ ปลานิลเผาตัวใหญ่พี่น้อง นี่ มาเข้ามาลุยกันเลยบ่เป็นการเสียเวลาหิวเหรอ เอามาเอาจานมาแกะรวดแบบนี้ อ่ะ ผักมีซีใบเอา ครบ อ่ะ ปลาเผาพี่น้องตัวใหญ่ครับ ปลานิลเผา ดู ปลานิลเผาตัวใหญ่แต่แซ่บ มากินข้าวนำกันพี่น้อง ตำแตงมื้อนี้ตำแตง บ่ต้องพูดถึงเลยมื้อนี้ โอ้ หอมปลาแดก หอมปลาแดกครับ มีตำบักหุ่งนำ บักหุ่ง มาพี่น้องมาบัดนี้ ปลาเผาตัวใหญ่ จักมือ แซ่บๆ ลองเบิ่งพี่น้องบัดนี้ คักคัก เส้น เอา เออ ปลานิลอบเกลือ คิดฮอดยามเกี่ยวข้าวเนาะ ตำแตงปลาเผาแบบ <coughs> เกี่ยวข้าวเมื่อยๆ ขึ้นจากนาไหม นั่งเซามีแฮง เลยตำบักหุ่งเผ็ดๆ แบบ เส้นครับ ของดี คลิปต่อไป พี่น้อง อยากให้เฮ็ดหยังนะครับ อาหารการกินกับข้าวอยากกินหยังนะครับ คอมเมนต์ไว้เด้อ สิพาพี่น้องไปเฮ็ดกินแซ่บๆนะครับ อาหารบ้านเฮา ได้ทุกอย่าง นะครับ พาพี่น้องเฮ็ดกิน นะครับเดี๋ยวมื้อนี้สิขอตัวกินข้าวก่อน นะครับปลาเผาตำบักหุ่งแซ่บๆซะก่อนนะครับ เดี๋ยวเราพ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ